ธรรมะยิ่งใหญ่ล้อมหัวใจกล้าแกร่ง
อาจารย์สังเกตนะคนเราเวลาไปรักษาโรคกับหมอไหนก็แล้วแต่นะ เวลาไปรักษาเราเจ็บป่วยไม่สบายเราไปรักษาโรคกับหมอไหนก็แล้วแต่นะถ้าเรารู้สึกมั่นใจในหมอนั้นโอ้หมอนี้พูดถูกใจเรามีเหตุมีผลแล้วก็โอ้โหใช่เลยมีความหวังที่จะหายเรามีความยินดีเนี่ยนะ โรคมันจะหายตั้งแต่หมอคนนั้นยังไม่รักษาเลยจริงๆไปตรวจสอบได้เลยยังไม่ทันรักษาโรคมันก็หายแล้ว มันลดลงไปแล้ว ยิ่งรักษาเข้าไปอีกก็ยิ่งโอ้ยพอใจเข้าไปอีก แต่อีกสักพักหนึ่งจะเป็นใหม่ เพราะอะไรถ้าไม่ได้ล้างกิเลสถ้าคนคนนั้นไม่ได้ล้างกิเลสอีกสักพักจะเป็นใหม่ อีกสักพักจะเป็นใหม่ เพราะอะไร เป็นใหม่เพราะว่าเรายังมีกิเลสอยากแบบยึดมั่นถือมั่นในเรื่องนั้นเรื่องนี้อยู่เรื่องไหนก็แล้วแต่ แม้แต่โรคที่เป็นก็โอ้โหกลัวมันจะเป็นอีกอย่างนี้เป็นต้นหรือเรื่องอื่นๆเนี่ยนะ กลัวจะเป็นอีกพอเป็นอีกกลัวจะไม่หายหรือเรื่องอื่นๆกลัวจะไม่ได้มาได้มาก็กลัวจะหมดไปมันจะหวั่นไหวเข้ามามันจะไปทำลายความยินดีที่เรามั่นใจในการรักษานั้น มันมีความไม่ยินดีเข้ามามันยินร้ายมันมีความกลัวกังวลหวั่นไหว มันเป็นความไม่แช่มชื่น ไม่ยินดีเข้ามา มันจะไปทำลาย คราวนี้ก็ไปทำลายสุขภาพเลยหมด ป่วยอีกเหมือนเดิม ป่วยอีกถ้าเรามีคนอื่นที่เรามั่นใจอีกเป็นไงมันก็จะหาย หายชั่วคราวแล้วเป็นไงเป็นอีก นี่แหละพวกช้อปปิ้งหมอ หาช้อปปิ้งหมอแล้วทีนี้ช้อปปิ้งหมอโอ้ยหมอคนไหนดังหมอคนไหนดังโอ้ยไปแล้วก็หายหายแล้วก็เป็นอีก <laughs> แล้วก็ช้อปปิ้งหมออีกโอ้ยหมอคนเดิมไม่หายไปหาคนใหม่อีกแล้ววนอยู่นี่รอบโลก ชั่วกับชั่วกัน ช้อปปิ้งหมอชั่วกับชั่วกันพวกเนี้ยช้อปปิ้งหมอชั่วกับชั่วกัน มันจะเป็นอยู่อย่างนี้ชั่วกับชั่วกันน่าสงสารน่าสงสารสุดท้ายหมอไหนก็เอาไม่อยู่หรอกไม่หายหรอก เปลืองเงินไปอยู่งั้นน่ะ เปลืองเงินไปอยู่งั้นแหละ ฮะ มันต้องหาหมอดีๆแต่จริงๆแล้วต้องไปหาหมอยินดี แต่ที่จริงนะเขาไม่รู้ว่ายารักษาโรคจริงๆมันอยู่ที่ไหน อยู่ที่ตัวเขานะความยินดีในตัวเขานั่นแหละคือตัวรักษาโรคไม่ใช่หมอหรอก หมอน่ะเป็นเหตุปัจจัยหนึ่ง นะเหตุปัจจัยกระตุ้นให้ความยินดีเขามันเกิดขึ้นมาเฉยๆ แต่ที่จริงไอ้ตัวรักษาโรคตัวจริงคือความยินดีของเขา แต่เขาก็ไปหาหมอนอกตัวอย่างนั้นน่ะเขาไม่รู้ว่า ยารักษาโรคที่แท้จริงหมอที่แท้จริงคือความยินดีในตัวเขาเองนั่นแหละ แล้วเมื่อไหร่เขาหมดความยินดีก็ป่วยอีกเหมือนเดิม ป่วยเหมือนเดิมแล้วเรื่องร้ายก็โหมกระหน่ำเพราะมันเป็นวิบากร้ายที่เหนี่ยวนำให้คนอื่นเป็นตาม ตัวเองทำดีได้น้อย วิบากร้ายก็ออกฤทธิ์ได้มาก <coughs> และเหนี่ยวนำให้คนอื่นเป็นตามด้วย นะเรื่องร้ายมันก็จะลุมเราโหมกระหน่ำมันเป็นสัจจะอย่างนี้กุศลที่มีก็หมดไปเรื่อยเพราะตัวเองไม่ได้ทำกุศลได้เต็มที่ อ้าวก็ใช้กินบุญเก่ากินกุศลเก่าไปเรื่อยหมดหมดหมดอกุศลก็ออกฤทธิ์เท่านั้นเองเพราะตัวเองทำดีได้ไม่มากทำกุศลได้ไม่มากมันก็ซัดเอาเท่านั้นเองนะ เรื่องร้ายก็ออกฤทธิ์ได้มากสิเรื่องดี ก็หมดไปเรื่อย ไปเหนี่ยวนำให้คนอื่นเป็นตามอีกร้ายเข้าไปอีก เนี่ยมันทั้งเสียสุขภาพนะความไม่ยินดีนี่ความไม่แช่มชื่นนี่ หรือยินดีแบบกิเลสนี่ก็แย่เสียสุขภาพ ความไม่ยินดีไม่แช่มชื่นนี่ก็เป็นกิเลสอยู่แล้ว นะเป็นทุกข์ ถ้าไม่หลุดพ้นจากทุกข์มันไม่มีกำลัง แต่ถ้าหลุดพ้นจากทุกข์มันมีกำลังถ้ามีความยินดีนี่แรงมาทันทีเลย โอ้โหยินดีในอะไรแรงมาทันทีเลยนะ แรงมานี่ก็สร้างร่างกายให้แข็งแรงสลายโรคขับโรคออกทันทีเลย ทันทีเลยใจเป็นสุขทันทีโรคลดลงทันทีแข็งแรงอายุยืนทันทีเลยยิ่งใหญ่ ยิ่งใหญ่ นะอย่างนี้เป็นต้น แน่นอนละส่วนเมื่อเรายินดีเต็มที่แล้วตรวจสอบยินดีในธรรมเต็มที่แล้ว นะ ร่างกายหายเท่าไหร่ก็เท่านั้นนะถ้าโรคแต่ถ้ายังไม่หายเราก็ ทำสมดุลไปซิตัวไหนที่มันสมดุลหรือใช้การแพทย์แผนไหนช่วยทำสมดุลช่วยหรือใช้การแพทย์แผนไหนช่วยที่มันถูกกันที่มันสบายก็เสริมเข้าไปอันนั้นเป็นตัวเสริมไม่ใช่ตัวหลักตัวหลักคือตัวยินดีจำไว้นะรักษาโรคตัวหลักคือตัวยินดีแล้วก็ตัวสมดุลของอาหารการบริหารนี่คือตัวหลักที่อื่นอย่างอื่นๆเป็นตัวเสริมทั้งหมด เป็นตัวเสริมทั้งหมดถ้าเราใช้อย่างยินดีเนี่ยมันก็จะหายเร็ว เราใช้น้ำสกัดเราใช้อย่างยินดีมันจะหายโรคเร็วเรากินสมุนไพรกินอย่างยินดีจะหายโรคเร็วเรากินอาหารปั่นกินอย่างยินดีจะหายโรคเร็วจะอายุยืนเรากินอาหารเคี้ยวทำอย่างยินดีนะก็มันก็ให้มันสมดุลนะ ยินดีถ้ามันเป็นในสิ่งที่เป็นประโยชน์มันจะหายโรคเร็วมันจะแข็งแรงอายุยืน อาจารย์เห็นเลยเห็นพลังยินดี